สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้น้องก็อยู่ที่ตลาดหนองบัวแดงนะคะ ซึ่งจะออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเดินทางนะคะ เห็นตลาดน่าสนใจดีค่ะ ก็เลยจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าที่เนี่ยเขาขายอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากค่ะ เท่าที่หนูเคยเจอมานะคะ เพราะว่าแม่ฮ่องสอนไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่เขามีขายด้วย
ต้น
ใบเพิ่มพลังค่ะ ใช่ไหม
พลังใช่
ใบกระท่อมนั่นเองนะคะหรือว่าต้น
แต่แอบเด็ดไม่ได้นะเขาด่าเลยนะ
ต้นกระท่อมค่ะ เพราะว่าราคานี่ก็พอสมควรอยู่นะคะ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าค่ะ
ตลาดยังไม่เปิดดีแต่ว่าก็เริ่มเปิด
เริ่มเปิดแล้วนะคะ นี่คือเขาเปิดตั้งแต่กี่โมงคะพี่แน่
จริงๆต้องอยู่ช่วงบ่ายจริงๆพวกปลาพวกของป่าเยอะนะ
อ๋อเหรอคะ
เนี่ยแม่ค้าเพิ่งจะมาแต่เข้าไปดูก่อนก็ได้
ว้าวตลาดใหญ่นะเนี่ย
เพื่อจะเจอเห็ดโลละสามพัน
โอ้โหนี่เหรอคะ
นี่ดูดิ
โอ้
ปลาแดดเดียวผักเก็บจากสวนในป่า
โอ้ตลาดอย่างเดียวเหรอคะนี่
ขอพอหน่อยนะเจ้า
ขอดูหน่อยนะคะค่ะ
เข่งเนื้อไม่มีปกติลุงเด่นจะซื้อเนื้อแถวๆนี้ที่ซื้อไปทำอาหาร
อันนั้นรับข้าวผัดเหรอคะ
เออ
ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่าพี่แน่
ตรงตรงนี้คือปกติของมาไม่เยอะไงต้องบ่ายๆนิดนึง
อ๋อ นี่ก็ของป่านะคะ
ใช่
ดูสิมีเห็ดเห็ดหูหนูด้วย
อืม
เห็ดลม
ลอง
ทำกับข้าวนี่คืออร่อยมากนะคะ
บาท
โอ้
เข้าก็เป็นของละอ่อนเขา
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันไหนลูกน้ำเต้าเปล่ามาละ
โอ้มีแล้วเหรอคะ
ครับ <laughs> มาเที่ยวแถวนี้ครับลูกตำลึง
นี่ อันนี้มีแล้วอ่ะลูกตะลุยที่ไหนพี่แน่มันน้อยดอย
มาลอยดอยที่นี่ก็มี
เอาไปตำนะพี่อ่ะ
ครับเอาไหมอ่ะ
หนูว่าเอาไปทำตำน้ำพริกดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้ที่บ้านหนูยังไม่ออกนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้ออกแล้วค่ะ
ครับ
อันนี้เท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
โอ้ถูกนะคะ
อืม
กล่องละสิบบาทเอง
แค่นี้อ่ะ
เอากี่เจ้า
เอา
ได้อยู่
เอากันเดียวค่ะ
หวานอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นนะคะโอ้นี่ก็ข้าวโพดนะคะสดใหม่ๆหนูว่าเอาค่ะหนูชอบ
เอาไหมข้าวโพดข้าวเหนียว ถุงเท่าไหร่ครับ
แต่หนูชอบกินแบบเละๆเละๆนะคะ เพราะว่ามันอร่อยค่ะ
เล็กๆเท่าไหร่ครับ
แต่ว่า เนื้อแน่นเท่าไหร่คะสิบบาทเหมือนกันนะคะ
มีแต่แบงค์พันแล้วจ้ะ
อ๋อไม่ได้ค่ะ
โน้ตจ่ายไปก่อนเพราะว่า
โอ้
เดี๋ยวมีมีไม่ถึงอ่ะ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องว่าจะจ่ายตังค์เขาจ้ะ <laughs> เขาก็ไม่เขาก็เก็บตังค์อยู่ดี
นี่
เครื่องใน
วันนี้ไข่ไก่เหรอคะ
เครื่องในใช่เป็นเป็นเครื่องในไก่ไอ้ไข่นั่นแหละไข่ไข่คือเป็นข้างใน ไปดูไก่ข้างในได้หมด
เขากำลังเอาตะกรุดมา สดๆเลยค่ะพี่แม่
อ่า โอ้นี่ไก่บ้านของแท้
ไก่บ้านเรา
ดูใหญ่มากมดหาคอไก่
บ้านไก่บ้าน
เนื้อถ้าจะแน่นเนาะ
ตัวเท่าไหร่เนี่ยน่ากินว่ะ
อันนี้ปกติขายตัวเท่าไหร่คะ
เอาขายเป็นโลค่ะ
อ๋อ
อันนี้โลร้อยเจ็ดสิบอันนี้เป็นไก่พันไข่
ขายเป็นโล
ไก่ไข่จะเหนียว
นี่โลละร้อยยี่สิบ
มันไก่บ้านอันนี้เป็นไข่ในไก่ไข่ไก่ใหญ่
อันนี้ไก่พันไข่ไง
อันนี้ไอ้
อันนี้ไก่บ้านไก่เมืองเราเนี่ย
ไก่เมืองเนี่ยจะตัวเท่านี้ค่ะ
อ่าตัวเท่านี้
ทำอะไรกินวะ
อันนี้มีนี่สามตัวเนี่ย
ต้มกินก็ได้ย่างกินก็ได้ค่ะ
อ่า
เอาไปตุ๋นก็ได้ค่ะ
ตุ๋นก็ได้ไก่ใต้น้ำก็ได้
ใช
อืม่น่ากินอยู่แต่ไม่รู้จะกินไปกินที่ไหนเดี๋ยว กว่าจะได้ทำวันนี้ไม่ได้ทำกินแน่เลยวะ
พี่แน่ก็กินสดๆเลยค่ะ
ขอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนถ้าตัดสินใจได้จะมาใหม่
ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะ
ไม่จะไปไม่ไม่ได้จะมีครัวที่ไหนไปนอนที่ไหนไม่รู้อะ
เจ้าสิบบาทสิบบาทเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดใช่ไหมคะ
ขนม กับข้าว เดี๋ยวออกทางนู้นมดบนก่อน ไปดูปลาหน่อย ปลาเขายังไม่ขายดีเลยว่ะ
ฝรั่งนี้ฝรั่งกี่เตอร์ประมาณ เดี๋ยวแบบนี้กับเขาเองขันไปขันโบเนี่ยอย่างงอกขนาดนั้น
มีขนมหวานด้วย
ขนมมันอร่อยนะมด
ขายขนมหวานนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะต้องขายอะไรนะคะ
ขายที่เออ
โอ้โห พี่แน่ พี่แน่จะใจดีเลี้ยงทุเรียนหนูไหมคะ
อ่ะ เอาไหมอ่ะ
เนี่ยเอาจริงๆหนูหนูไม่เคย แบบ
กินทุเรียนตอนนี้ก็มีปลาวะ
โอ้ ปลานิล ปลานิลค่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้คือเรียพันธุ์อะไรคะ
อ๋อของจันทบุรีค่ะ
อืม
ว้าว
จะกินไหม
หนูก็อยากลองกินดูอะค่ะ
ข้างหน้าก็มีนะคะข้างหน้า
ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าดีกว่าค่ะ ปลาใหญ่ๆนะคะ
ไปดิ
เดี๋ยวจะไปลองดู โอ้มีไก่ไข่
หมอนทองโลละร้อยหกสิบ
โซนนี้น่าจะเป็นโซนผลไม้นะคะ
อ่าใช่
ว้าว หนูว่าอันเนี้ยน่ารัก
ไม่ไม่ใช่
ฮะ
อ๋อใช่ครับ ขอบคุณครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
แต่เคยเห็นคนนี้แต่ไม่ไม่รู้ว่าเพจอะไร
อ๋อ
อ๋อขอบคุณครับ
เคยเห็น
เอาอะไร
หนูว่าหนูจะกิน
เอาไหมคะ
ครับ
หนูจะลองกินทุเรียนดูนะคะ เพราะว่าไม่เคย
อ่า อันนี้ของจันทบุรีนี่สุกพอดีค่ะแต่นี่เป็นกรอบนอกนุ่มใน
ว่า
กรอบนอกนุ่มใน
อืมเอาดิแล้วแต่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ะเขาต้องนุ่มๆนะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> อ่า
เอาแบบกรอบนอกนุ่มในดีกว่าค่ะ
เออ
โอ้
นั่นก็ได้
เอากล่องไหนดีคะ
หนูหนูเอากล่องนี้ได้ไหมคะ
แต่กล่องนี้สุก
คะ
กล่องนี้สุกนะคะ
อันนี้สุกรรมต้องนุ่มในนะ
สองกล่องนี้กรอบนอกนุ่มใน
นี่ก็ได้
อ๋อเอากล่องนี้ก็ได้ค่ะ นี่
นะคะทุเรียนค่ะ
มือ จะได้กิน เทียนแน่เดียว
จัดไป
ของจันทบุรีนะคะ
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ
สามร้อย
ครั้งแรก ครั้งแรก
พันหกร้อย
ครั้งแรก กับ ทุเรียนนะคะ ของจันทบุรีค่ะ หืม กลิ่นดีดีค่ะ
เงาะก็มี ไก่ย่างก็
ตรงนี้เขาก็จะขายไก่ทอดนะคะ
ไม่มีแค่นี้ค่ะ
แล้วก็มีผลไม้ข้างในค่ะ
อืม
แล้วก็พืชผักสวนครัวนะคะ
สาคู
เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวก็รอติดตามค่ะว่าเราจะพาทุกคนไปไหนนะคะ ค่ะ ทุกคนหลังจากออกมาจากตลาดนะคะ เราก็นี่ จะมาเที่ยววัดร่องขุ่นนะคะ ใช่ไหมคะพี่แน่ เดี๋ยวจะบอกว่านี่เป็นก็โอ้ พี่แน่เกิดลงหัวทิ่ม ใจลอยไปไหนคะ
ต้องอ่างกะปิครับไม่ไม่ได้เข้ากรุงเทพเอ้ยไม่ได้เข้าเชียงรายนานครับต้องต้องอ่างกะปิ
รู้โอ้ว่าร่องขุ่นนี่สวยสมชื่อจริงๆค่ะ
มามามาพี่พี่ถือให้
หนู อันนี้คือครั้งแรกของหนูนะคะ ที่มาเที่ยวอะค่ะ
ขาเคล็ดว่าจะเดินหลังกล้องหน่อย <laughs> น้องๆเขาเป็นห่วงพี่ใหญ่เลยแหละดูดิสาวๆให้เราได้ยินนะเขาเราเดี๋ยว
คืออาการค้างจากเมื่อคืนใช่ไหมคะ
เออ ขาอ่อน ขาพันขาปัดขาเป้หมดเลย
ต้องเข้าฝั่งนู้นเหรอคะพี่
ใช่ครับคนไทยจะเข้าฟรี
อ๋อ
พี่อยากเข้ามาพี่อยากเข้ามาในห้องน้ำเขาแล้วมดไปสำรวจห้องน้ำก่อน
อ๋อ จริงเหรอคะ ไปทางไหนพี่
เพราะ นี่ดูห้องน้ำทองคำ ไปรีวิวให้ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราแบบโน้ตว่าเออห้องน้ำน่าอยู่มาก
ว้าว จริงเหรอคะ
จริงๆจริง
โอ้โห อุ้ย คือแบบ สวยมาก อ๋อ เราต้องเข้าทางไหน
ๆใช่นี่นี่มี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 หุ่นยนต์ด้วย
อ๋อ หุ่นยนต์ใหญ่มากอ่ะ
เออถึงห้าโมง
นี่นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็
คนไทยก็ฟรีคนไทยก็ฟรี
เข้าฟรีเลยเหรอคะ
ใช่ถ้าเป็นต่างคนต่างชาติจะเสียเงิน
อืม
เนี่ยพี่ดิ
โอ้อ๋อนึกว่าอาจารย์เฉลิมชัยจริง
โอ้ นู่นซ้ายมือนู่นจานั่งอยู่นู่น
ๆไหนคะ
นู่นไง อุณหภูมิอุณหภูมิมด
ฮะ
ไป เดี๋ยวเข้าไปก่อน
เป็นไฟอ๋อมันจะเขียนไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ เขาไม่ได้เขียนว่าเออเขาไม่ได้เขียนว่าคนกะเหรี่ยงนะ
<laughs> ก็คนไทยเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
เออ ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยมด
ห้องน้ำอยู่ทางไหนคะ
เนี่ย
อ๋อก็พี่บอกให้เข้ามาตรงเนี้ย
เดี๋ยวนะคะขาขากลับก็ได้ขากลับก็ได้ไปไปไปขากลับไป
พี่ก้าวไว้ก่อน
กันไว้ก่อน
อันนี้เขาตีได้ไหมคะ
เออเขาเขามองกันทั้งหมดเลยนะตีได้จ้ะ
หนูกลัวคนมองค่ะ
เออไป
แต่สวยจริงนะคะโอ้โห แบบเป็นสีขาวหมดเลยอะค่ะ
อืม เออเออ
อันนี้คือแบบอาจารย์เฉลิมเฉลิมชัยสร้างเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม ก็ไม่รู้ก็ตรงของเนี่ยมันไม่เป็นไรเราเป็นเที่ยวนี่ ตรงนี้คือมันต้องเดินขึ้นไปเหรอคะหรือว่าไงคะ
ใช่ครับเดินขึ้นไปเป็นทางเข้าพระอุโบสถ อืม ก็จะเป็นการสร้างด้วยด้วยจินตนาการประติมากรรมที่
สวยมากอะ
น่าถ่ายรูปแค่นั้นเอง
อ๋อ นี่
<laughs>
นะ นี่เขาก็จินตนาการเป็นนรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับข้ามจากนรกก็คือขึ้นสู่สวรรค์อะไรเงี้ย
อ๋อ
เดินก็ขึ้นได้ขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเดินบนออกไปข้างเดียวจะไม่ได้วนกลับมา
อืม อ๋อจะมีทางออกทางนี้
ใช่แต่ข้างในไม่แน่จะไม่น่าจะให้ถ่ายภาพถ้าจำไม่ผิดนะไปไหว้พระเอา
อ๋อ โอเคงั้นเราก็ยืนตรงนี้แล้วก็ไหว้
มันเป็นได้อยู่แต่ก่อนเขาไม่ให้ถ่ายเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่แน่ใจพี่ก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วไปอ่านป้ายก่อนเนาะ
ทางออกอ๋อ
ไม่เดี๋ยว
ทางออกมันชี้ไปทางนี้
เดี๋ยวซ้ายนู่นกระโดดข้ามนี่นู่นนู่น
ฮะ ไหนคะอ๋อ
มา นี่ข้างๆข้างในห้ามถ่ายรูปเหมือนเดิม
ทางออกทางนู้น ห้ามถ่ายรูปนะคะเหมือนเดิมนะคะ
โอเค ไปเข้าไปไหว้พระก่อน
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้าไปไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเราก็จะพามาดูฝั่งนี้นะคะ พี่มันจะมีสองฝั่งใช่ไหมคะจะมีฝั่งทางสีเงินแล้วก็สีทองใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อนี่ก็จะเป็นทางออกนะคะ โอ้โห อันนี้ไม่รู้ว่าใช้เวลากี่ปีนะคะที่
อืม
จะสร้างเสร็จอะค่ะ
อืม
พี่แน่รู้ไหมคะ
ไม่ไม่รู้นี่ยังไม่เสร็จเลย
โอ้โห
นี่ก็สร้างต่อเติมเรื่อยๆมั้งเท่าที่เห็นอะ
แต่ที่เนี่ยก็คือเอกลักษณ์ของเขานะคะก็จะเป็นลายที่แบบ
วัดสีขาว
นี่ค่ะ ลายโดดเด่นมาก
ดูหันไปหลังสวยไหม
สวยมากเนี่ย ทุกคน สวยมากค่ะ แล้วก็แบบโอ้โห
ดูข้างบน
ว้าว
เดินมานี่คือสวยเลยต้องถ่ายได้หมดถ่าย
ข้างบนนี่เขาก็
TikTok แต่คนจะด่า
<laughs> ข้างบนก็ทำจากนี่นะทำเป็นใบใบโพธิ์ค่ะ
<laughs> สวย ใบใบโพธิ์แต่ว่าเป็นอลูมิเนียม
ใช่โอ้โห ไม่อยากจะคิดสภาพเลยว่ามูลค่าเท่าไหร่นะคะ
อืม
สร้างเสร็จ วันนี้สร้างเสร็จนี่คือ พี่แน่ <laughs> คิดว่าราคาเท่าไหร่อันนี้
อืมก็บอกไม่ถูกด้านหลังนู้นเป็นลานจอดรถละ
โอ้ แล้วตรงนั้นเหรอคะมันทำไมมันเป็นสะพาน
เขาให้เขายังทำอยู่กันไม่ใช่หรอเขาก็นั่งเขาก็ทำอยู่ไง
อ๋อ
เสร็จแล้วอีกหน่อยก็คงได้เนี่ยอยู่แค่นี้เที่ยวได้แค่นี้ต้องนานแล้วยังยังไม่ได้ไปไหนเนี่ยนานแล้วตั้งแต่สมัยที่พี่มาเชียงรายนะ
อืม เพราะว่า มันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนค่ะแล้วก็มันเป็นลวดลายที่เราต้องแบบ
ละเอียดมากใช่ เออ
เติมตลอดนะคะก็เลยต้องใช้เวลาค่ะ
เนี่ยลูกศิษย์แกก็เป็นคนทำเนี่ยเห็นไหมทำทำทำเนี่ยโอ้กว่าจะเสร็จตรงนี้เนี่ยยาวจริงๆก็มาถึงได้แต่ว่ายาวมากเห็นปะ
แค่แค่ลายแต่ละลายนะคะคือต้องใช้เวลามากนะคะ
มดมด
คะ
ลุงลุง
ลุงไหนคะ
นี่ไงต้นลุง
อ๋อ เอ้าพี่ทำไมมันถึงต้นชื่อต้นต้นลุงคะ
แสดงว่าต้องมีคนมาปลูก
อ๋อ
คนที่ปลูกคิดว่าเป็นใคร
เป็นลุงค่ะ
เออ
ลุงใครคะ
เออเดี๋ยวว่าลุง
อ๋อ
เอามดตรงนี้ป่ะตรงนี้เป็นทางออกแล้ว เราไปที่ห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีพวกพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย
แล้ว ทางนู้นก็จะเป็นฝั่งสีทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำดีกว่านะคะ
ดูต้นไม้เลยทำต้นโพเลย
ถือว่าเป็นบุญตามากเลยนะคะที่ได้มาเที่ยววัดร่องขุ่นค่ะ ครั้งแรกของน้องนะเนี่ย
บ่อน้ำอธิษฐานอันนี้เป็นบ่อน้ำ
มีบ่อบ่อบ่อน้ำอธิษฐานจิตด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราขอไปดูห้องน้ำก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่
โอ้โห ห้องน้ำนี่เอาซะหนูไม่กล้าเข้าไป
นี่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 เป็นบ่อน้ำ
นะคะ
คนโยนตังไปปะให้ทาย มีแน่นอน
มี
เห็นไหม
มีมาหนูขอโยนบ้าง
แม่นไหมทีละคน อธิษฐานก่อน อ่ะไอโฟนหล่นไปทำไงวะเนี่ย
คะ
สวยมากน้องมด
พี่ช่วยสนับสนุนเครื่องใหม่ค่ะ
ดูดิว่าจะได้ไหมถ้าตรงกลางนี่คือแม่นมาก
ตรงกลางเหรอคะ
ดูมดเลย เออนี่ไงก็คืออธิษฐานถ้าถ้าออกข้างๆไม่ได้ ได้เวลาถึงเวลาก็ <laughs> ลงไปดำ <laughs> เอาหมดตั้งใจ รางวัลที่หนึ่ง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  มามา เดี๋ยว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 
ลงไหม
ไม่เห็นว่ะ
เอา
ที่เห็นตรงนู้นน่าจะ
เนียงปากอะค่ะ
น่าจะ น่าจะได้นะตรงกลางเลย อ่ะพี่นั่ง อ่ะพี่พี่พี่อธิษฐานนั่งสักหนึ่งอ่ะถือถือ
คะ
ถือถือถือ ที่เราอยากเงินทองเหรียญนะ
ค่ะทุกคน เพียนแน่ก็จะเอากับเขานะคะ ก็คือ โยนเหรียญลงไปใช่ไหมคะเหรียญสิ
เหรียญสิบ
อธิษฐานค่ะ จะดูค่ะว่าเพียนแน่จะแม่นไหม
พี่อะเซียนเซียนดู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 ท่าโยนก่อน รู้ป่ะเคยทำอะไรมา
มาแล้วเขาดู
ดู เหรียญสิบป่ะอยู่บนสุดเลยเห็นไหมล่ะซูมมาดิ ใช่วะ
ซูมไป
ต้องไป รีเพย์ดูว่าใช่เหรียญพี่หมดละ
มันเหรียญสิบเยอะมาก
ซูมเอา
แต่น้ำสะอาดมากเลยค่ะ
เออน่าจะเป็นพี่เหรอวะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวน้องก็จะเดินทางต่อแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้า ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องต้องขอตัวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ฝากติดตามน้องในเพจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย